หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่สี่ตอนบรรยายหน้าพระพักพักพัก หยางหลิงไม่เคยนำทหารออกรบดีที่แม่ทัพนายกองในสังกัดล้วนกรำศึกอย่างโชคโชนหยางหลิงเพียงถ่ายทอดหลักทฤษฎีที่ตนเองล่วงรู้มาแก่พวกมันจากนั้นนำไปผสมผสานกับประสบการณ์สู้รบของมัน นับตั้งแต่มันเพียงคุมทหารคนสนิทห้าร้อยนาย หยางหลิงก็ทำการฝึกพวกมันตามหลักฝึกอบรมนายทหารเหล่านี้มีผู้มีคุณสมบัติด้านการทหารไม่น้อยไม่ได้รับการสนับสนุนจากหยางหลิงก็ใช้อาวุธอัคคีทำการโจมตีตั้งรับถอยร่นดักซุ่ม เปลี่ยนจากแนวรบด้านในเป็นแนวรบรอบนอกใช้ยุทธการสู้รบอย่างเป็นจริงเป็นจัง แต่ว่าด้วยวัยของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ไม่อาจเรียนรู้เท่าใดในสายพระเนตรของพระองค์ปรารถนาใคร่จับดาบสังหารข้าศึกด้วยพระองค์เองจึงน่าเล่น แต่ตอนนี้กองกำลังของหยางหลิงใช้อาวุธอัคคีหยางหลิงจึงไม่กล้าให้พระองค์เสี่ยงอันตรายแต่เสียงปืนใหญ่สถานแก้วหูเสียงปืนใหญ่ดังหูดับตับไหมเป็นสิ่งที่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ไม่เคยผ่านพบมาก่อน สร้างความตื่นเต้นยินดีจนรับสั่งว่า หลังจากที่ข้าอภิเษกสมรสจะซ้อมรบในวังอาวุธอัคคีรุนแรงไปเมื่อถึงเวลาจัดมือดาบทวน ท่านสู้รบกับข้าดู หยางหลิงรับคำอย่างคลุมเครือหากให้ฮ่องเต้หนุ่มซึ่งทรงมีกำลังวังชาเหลือเฟือ ซ้อมการสู้รบยังไม่เลวตอนแรกอาจต้องการความคลึกครื้นแต่เวลาพอนานเข้าพระองค์คงเข้าพระทัยหลักการนำทัพหลังจากนั้นตนเอง จงใจรบชนะสักหลายรอบด้วยพระนิสัยใจคอที่ไม่ยอมแพ้ของฮ่องเต้หนุ่มต้องทรงศึกษาตำราพิชัยสงครามอย่างจริงจังหลังจากนั้นหยางหลิงค่อยนึกถึงงานบรรยายหน้าพระพักตร์ให้มันเข้าร่วมงานบรรยายหน้าพระพักตร์ให้มันบรรยายอันใดหากท่านทราบว่าโลกของห้าร้อยปีให้หลังเป็นอย่างไรท่านยังกล้าอภิปรายวุ่นวายหรือหยางหลิงพกความกลัดกลุ้มน้อมส่งเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ซึ่งทรงสนุกสนานเต็มที่เสด็จกลับค่อยเดินหน้านิ้วคิ้วขมวดกลับบ้าน พอเข้าสู่ตึกในหญิงรับใช้สองนางเห็นเหล่าแย่กลับมารีบเข้ามาคารวะหยางหลิงผงกศีรษะโดยที่จิตใจไม่อยู่กับตัวพลางสอดสายสายตามองหาแล้วกล่าวฮูหยินเล่า หญิงรับใช้นางนี้เกาเหวินหลันความจริงเป็นคุณหนูมีศักดิ์เป็นหลานของเกาถิงเหอหยางหลิงไม่กล้าใช้สอยนางทำงานหนักจึงรั้งตัวอยู่ที่ตึกในเป็นหัวหน้าหญิงรับใช้ยามนั้นรีบเข้ามาต้อนรับกล่าวว่าฮูหยินกับแม่นางเสวี่ยเอ๋อและเหวินซินเจียเจียไปเก็บผักที่สวนหลังอีกสักครู่จะกลับมาที่แท้หานโย่เหนียงไม่ยอมอยู่ว่างตึกสวนหลังของบ้านตระกูลเก่า มีที่ว่างแถบใหญ่ปล่อยทิ้งไว้น่าเสียดายจึงถากถางเป็นแปลงผัก ตอนแรกเพียงแค่สั่งการ ต่อมาเห็นหยางหลิงไม่ไต่ถามมีเจตนาให้ท้ายจึงเปลี่ยนเป็นสวมเสื้อผ้าเนื้อหยาบลงมือปลูกเองฝีมือกสิกรรมของนางยังเหนือกว่าหญิงรับใช้ในบ้านนี้ภายใต้การดูแลของนาง แปลงผักจึงเจริญงอกงามผักสดที่รับประทานในบ้านล้วนได้จากการเพาะปลูกเองหยางหลิงส่งเสียงดังอืมเดินเข้าห้องหนังสือไปนั่งลงมองดูหนังสือหนังหาที่เรียงรายอยู่บนแคร่พลันหวนนึกถึงก่อนที่อุ้ยเสี่ยวป้อจะเข้าวังหัวหน้าสมาคมฟ้าดินตั้งกึ่งน้ำ ซึ่งรายละเอียดอยู่ในเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อของกิมยง ให้มันศึกษาคัมภีร์วิชาฝีมือเล่มหนาเตอะต้องฝืนยิ้มออกมายามนั้นหน้าประตูปรากฏเงาร่างสีเขียวถลันวูบคล้ายมีคนผู้หนึ่งเดินผ่านไปหยางหลิงหาสนใจไม่เงาร่างนั้นพลันหวนกลับมากล่าวด้วยความตื่นเต้นยินดีว่าเราแย่กลับมาแล้วหยางหลิงเงยหน้าขึ้นเห็นหญิงรับใช้ชุดเขียวที่ยืนอยู่หน้าประตูเป็นอี้ถังชุนนางคล้ายเพิ่งตากเสื้อผ้าเสร็จจึงม้วนแขนเสื้อมาครึ่งหนึ่งเผยเห็นข้อแขนขาวพองกลมกลึงใบหน้าไม่ได้พอกแป้งแต้มชาติยังงามจนผู้คนตาลายละลาน นางเห็นหยางหลิงยังไม่ถอดชุดเกราะออกสีหน้าปราศจากเขาความยินดีจึงเดินเข้ามากล่าวขึ้นว่าเราแย่มีความในใจอันใดหยางหลิงไหนเลยบอกได้ว่าตนเองต้องเข้าสนามสอบแล้วจึงฝืนยิ้มพลางกล่าวขึ้นว่าไม่มีใดเพียงแต่เพิ่งตามเสด็จฝ่าบาทขึ้นเขาไปซ้อมรบรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างอีถังชุนค่อยคลายใจลงเผยอยิ้มอย่างอ่อนหวานเดินชดช้อยเข้ามากล่าวว่าเราแย่เพิ่งทุเลาหายดีก็สวมชุดหมวกเกราะขึ้นเขาย่อมเกิดความเหน็ดเหนื่อย หยางหลิงความจริงสมควรกลับค่ายไปถอดชุดหมวกเกราะออกแต่เนื่องจากมีความในใจมิหนำซ้ำหลังจากน้อมส่งเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เห็นว่าอยู่ใกล้บ้านกว่าจึงมุ่งตรงกลับมาอี้ถังชุนกล่าวว่าเราแย่ให้บ่าวถอดชุดเกราะแก่ท่านนั่งพักสักครู่เถอะหยางหลิงผุดลุกขึ้นขมวดคิ้วพลางแล้วกล่าวว่าบอกแต่แรกว่าอย่าได้เรียกตัวเองเป็นบ่าวไฉนยังกล่าวอีก อี้ถังชุนช่วยแก้เส้นไหมที่ผูก แผ่นเกราะให้กับหยางหลิงพอฟังอยู่ดีๆก็หน้าแดงวูบต้องหลุบตาลงแล้วกล่าวว่าบ่าวยังยังไม่ฝ่าบาทยังไม่อภิเษกสมรสหญิงสาวนางนี้ไม่สะดวกกับการบอกตรงๆจึงอ้อมค้อมไปที่งานอภิเษกสมรสของฮ่องเต้หนุ่ม จะอย่างไรตอนนี้ไม่ว่าผู้ใดก็ทราบว่าฮ่องเต้หนุ่มอภิเษกสมรสหยางหลิงจะตบแต่งอนุภรรยาหยางหลิงพอฟังต้องเกิดความกระอักกระอ่วนไม่อาจกล่าววาจาใดได้ชุดหมวกเกราะของมันจะทำอย่างประณีตสวยงามแต่ก็หนักอึ้งยิ่งบนบนแคร่หนังสือเรียงรายเต็มไปด้วยหนังสืออี้ถังชุนพอถอดชุดเกราะออกมาพับไว้คิดเขย่งปลายเท้าวางชุดเกราะอยู่ชั้นบนสุดน่าเสียดายที่เอื้อมไม่ถึงได้แต่ย่อกายลงวางไว้ด้านล่างหยางหลิงเห็นเงาหลังของนางประกอบไปด้วยเส้นโค้งเส้นเว้าอันอ่อนช้อยสวมชุดหญิงรับใช้สีเขียวรัดรูปพอย่อกายลงส่วนตะโพกก็ผายออกเป็นความงามน่าลุ่มหลงอดใจเต้นระทึกไม่ได้รีบเบือนสายตาไปสุดนั่งลงที่เก้าอี้หยิบฉวยหนังสือเล่มหนึ่งมาพลิกดู พลันรู้สึกหัวไหล่จมลงหยางหลิงเหลียวหน้ามองเห็นอี้ถังชุนวางมือทั้งสองลงบนไหล่ของมันนวดไหล่มันเบาๆหยางหลิงหวนนึกถึงซูซันมีชะตาผกผันตอนแรกอยู่ในหอนางโลมถูกพ่อค้าซื้อตัวไปเป็นอนุภรรยาทั้งถูกจับกุมคุมขังสุดท้ายแต่งให้กับหวังจิงหลงหลังจากที่นางเป็นอนุภรรยาของคุณชายสามตระกูลหวังมีความสุขหรือไฉนก็ไม่อาจทราบได้จะอย่างไรเรื่องแต่งล้วนจบลงอย่างมีความสุขตอนนี้เล่าด้วยมูลเหตุไม่คาดหมายหญิงสาวสะครานโฉมนางนี้มาที่ข้างกายมันส่วนหวังจิงหลงถูกส่งไปใช้แรงงานที่พระสุสานชะตาของนางสมควรเป็นอย่างไรวันหน้าจะเร่ร่อนไปบ้านใดหยางหลิงพลันกดมือของนางไว้ถามเบาๆว่าซูซันปีนี้ท่านอายุเท่าใดอี้ถังชุนพอถูกฝ่ามือมันกดใส่หลังมือต้องหน้าแดงสดใสกล่าวขึ้นว่าตอนนี้ตราช่างทองซื้อข้าพเจ้ามาเพิ่งอายุเจ็ดขวบตอนนี้บ่าวอายุสิบห้าแล้วหยางหลิงทวนคำว่าอายุสิบห้าพลันจุกใจคิดถามขึ้นว่าญาติของท่านท่านยังจำได้หรือไม่หากมีโอกาสพบกัน อี้ถังชุนสอดคำขึ้นบ่าวไม่มีญาติหยางหลิงนั่งอึ้งอับจนถ้อยคำค่อยนึกออกว่านางถูกบิดามารดาขายให้กับซ่องนางโลมด้วยเงินไม่กี่ร้อยเหรียญตอนที่นางอายุเจ็ดขวบแล้วไหนเลยจำความไม่ได้หากบอกว่าในใจไม่นึกแค้นจะเป็นไปได้อย่างไรอี้ถังชุนขยับเข้าใกล้กว่าเดิมกล่าวเสียงแผ่วเบาว่าบ่าวมีชาติตระกูลต่ำต้อยทั้งตกอยู่ในแดนโลกีลืมเลือนแต่แรกว่าตัวเองมาจากที่ใด และจะไปยังที่ใดนับตั้งแต่เข้าบ้านตระกูลหยางได้พบกับเหล่าแหย่และฮูหยินบ่าวคล้ายมาถึงแดนสวงนับวันมีแต่ความสุขสันต์ตอนนี้ตระกูลหยางเป็นบ้านของข้าพเจ้าท่านกับฮูหยินเป็นญาติของข้าพเจ้านางพอเข้าใกล้หยางหลิงมีความรู้สึกว่าหัวไหล่ที่ถูกห่อหุ้มด้วยเสื้อเบาบางสัมผัสถูกสิ่งผิดปกติแฝงพลังดีดสะท้อนแต่ก็ทั้งนุ่มนิ่มหยางหลิงพอฉุกคิดว่านั่นเป็นปทุมถันของนางหัวใจก็เต้นตูมตามขึ้นมาประสาทสัมผัสทั่วร่างรวมอยู่ที่ไหล่ขวาทั้งหมดนั่นเป็นความรู้สึกอันวิเศษสุดทั้งนุ่มนิ่มทั้งแฝงแรงดีดสะท้อนนางเพิ่งอายุสิบห้าหรือว่าโฉมสะครานล้วนเติบโตเป็นสาวก่อนกำหนดอากาศคล้ายรุ่มร้อนกว่าเดิมจักจั่นที่นอกหน้าต่างก็ร่ำร้องอย่างน่ารำคาญเหตุใดไม่มีลมแม้แต่น้อยอี้ถังชุนบอกกล่าวว่าโย่เหนียงเจียเจียเอ่ยถึงความห่วงใยที่ท่านมีต่อพวกเราเหล่าแหย่ท่านคิดอ่านแทนพวกเรา ข้าพเจ้ากับเสวี่ยเอ๋อไม่ทราบสำนึกขอบคุณถึงเพียงไหนที่ผ่านมาผู้อื่นเพียงหมายตารูปโฉมของพวกเราผู้ใดยอมคิดอ่านแทนพวกเราหยางหลิงรู้สึกว่าหลังมือเย็นวาบปรากฏน้ำตาหยดหยาดลงมาแววเสียงอี้ถังชุนดังว่าชีวิตเช่นความฝันอี้ถังชุนเพียงหวังว่าตัวเองลำบากเป็นเวลานานสามารถสานฝันสักครั้งความฝันยืนยาวหรือกระชั้นสั้นผู้ใดถือสามากความอันว่าพบกันหนึ่งครั้งครากลางเวหาประเสริฐกว่านับมิถ้วนในแดนดินเหล่าแย่ไฉนเกิดความคิดประหลาดเช่นนั้นท่านไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าหัวใจของอี้เอ๋อมอบต่อท่านตั้งแต่แรกแล้วหรือเมื่อได้ยินหญิงงามปานบุปผาเช่นนี้รำพึงรำพันที่ข้างหูยังมีผู้ใดหักใจอำมหิตได้หยางหลิงต้องสลัดความกลัดกลุ้มที่ค้างคาใจไปชั่วคราวเพียงคิดหมุนตัวไปปลอบโยนนางสักสองคำ แต่หัวไหล่พอขยับอี้ถังชุนก็รู้สึกว่าตัวเองแอบอิงแนบชิดเกินไปจึงอุทานเสียงเจ้ยแจ้วพาตัวพ้นห่างไปหยางหลิงเหลียวหน้าไปเห็นสาวงามที่ได้รับการจารึกชื่อในประวัติศาสตร์นางนี้ใช้ดวงตาที่เอ่อคลอด้วยน้ำตาจับจ้องมองมันด้วยความรักอันลึกล้ำใบหน้าที่แดงซ่านเอียงอายฉายรอยยิ้มอันอ่อนหวาน เป็นลักษณะที่ปล่อยให้ท่านเด็ดดมเชยชมอย่างเต็มที่หยางหลิงพลันเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาคิดอ่านในใจ แม้แต่หญิงงามแต่โบราณกาล เรายังปราบพิชิตได้เรายังกลัวอันใดหรือว่างานบรรยายหน้าพระพักตร์น่ากลัวถึงเพียงนั้นเรายังสู้เฒ่าชราเหล่านั้นไม่ได้ มันพลันผุดลุกขึ้นกุมมือของอี้ถังชุนไว้อี้ถังชุนพอถูกมันเกาะกุมมือดวงตาก็เยิ้มปานจะหยดปากน้อยๆเพเยอออกร่างล้วนอ่อนระทวยแล้วเห็นหยางหลิงกุมมือนุ่มนิ่มของนางไว้เรียกหาว่า อี้เอ๋ออืม เราเราแย่ ไปช่วยค้นหาหนังสือประวัติศาสตร์ทั้งหมดมาวันนี้เราเหล่าแย่จะอ่านหนังสือตลอดทั้งคืน ในที่สุดการบรรยายหน้าพระพักตร์ก็เริ่มต้นใหม่แล้วเหล่าขุนนางอุ้ยซื่อบัณฑิตสำนักฮั่นหลินทำหนังสือกราบทูลแทบทุกวันฮ่องเต้ที่ไม่จัดงานบรรยายหน้าพระพักตร์ไหนเลยเป็นฮ่องเต้ที่ปรีชาสามารถได้คล้ายกับทวยเทพในโลกล่าช่วยดลพระทัยในที่สุดเจ้าชีวิตเข้าสู่วิถีทางอันชอบธรรมแล้ว แต่ข่าวแม่ทัพชานเจี้ยงค่ายเสินจีหยางหลิงจะเข้าร่วมการบรรยายหน้าพระพักตร์ได้สร้างความตะลึงลานแก่พวกมันงานบรรยายหน้าพระพักตร์เป็นขุนนางทั้งบุญบูถกตำรับตำราหารือแนวทางการปกครองกับเจ้าชีวิตต้าหมิงไม่ได้ตรากฎห้ามมิให้แม่ทัพบูเข้าร่วมงานแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีขุนศึกใดเดินทางมาร่วมงานต่อให้หยางหลิงเป็นทั้งบัณฑิตทั้งแม่ทัพด้วยวิชาความรู้ของมันไหนเลยมีคุณสมบัติเข้าร่วมงานบรรยายหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้หนุ่มเตรียมมอบอำนาจทางทหารแก่มันทรงโปรดปรานใช้สอยมันทั้งหมดได้แต่สะกดอดกลั้น แต่งานบรรยายหน้าพระพักตร์เป็นกิจกรรมของขุนนางบุญไหนเลยอนุญาตให้มันเข้าร่วม นี่เป็นการบรรยายหน้าพระพักตร์ครั้งแรกของรัชกาลปัจจุบันจึงได้รับความสนใจจากทุกฝ่ายบัณฑิตสำนักฮั่นหลินขุนนางสำนักตูฉาเอี้ยนเจ้าหน้าที่สำนักจันซื่อฝูตลอดจนขุนนางบุญในราชสำนักต่างหรือค้นตำรับตำราคัดลอกความเรียงแล้วความเรียงเล่า ตัดทอนแล้วตัดทอนอีกสุดท้ายเขียนขึ้นมาอย่างสวยหรูท่องจำจนขึ้นใจหวังสร้างชื่อระบือลือลั่นให้หยางหลิงอับอายขายหน้ายังไม่ถึงเวลา ตำหนักเหวินหัวก็ชุมนุมด้วยร้อยขุนนาง ยังคลึกคลื้นกว่าการประชุมช่วงเช้าอีกเจิงเต๋อฮ่องเต้รับสั่งแล้วว่าขุนนางทั้งบุญและบูสามารถเข้าร่วมงานบรรยายในวันนี้ต่อให้ไม่ต้องบรรยายก็สามารถรุดมาชมดูความสนุกสนานต้าเสวียซื่อคณะเน่ยเก๋อทั้งสามได้แก่หลิวเจี้ยนเซี่ยเชียนและหลี่ตงหยางทำหน้าที่ดำเนินการงานบรรยายหน้าพระพักตร์ขุนนางสร้างสู่กรมพลเรือนมาเหวินเซิงขุนนางสร้างสู่กรมกลาโหมหลิวต้าเซี่ยขุนนางสร้างสู่กรมทะเบียนราชหานหวิน ขุนนางสร้างสู่กรมพิธีการคนใหม่หวังหัวซึ่งเป็นบิดาของหวังโซ่เหยินล้วนเดินทางมาขุนนางที่ทำการบรรยายเป็นบัณฑิตสำนักจันซื่อฝูหยางถิงเหอขุนนางที่แสดงหนังสือประกอบเป็นปัญญาชนสำนักฮั่นหลินหลุนหวินสู ขันทีต้าไท่เจี้ยนหวังเวี่ยก็นำหัวหน้าขันทีทั้งสองกับขันทีน้อยแปดคนหอบตำรับตำรามาที่โต๊ะที่ประทับกับแท่นบรรยายเมื่อมาถึงตำหนักเหวินหัวเห็นแม่ทัพบูมามากมายถึงเพียงนี้ แม้แต่หวังเวี่ยก็บังเกิดความตื่นตระหนก คนผู้นี้ปฏิบัติรับใช้ฮ่องเต้สี่รัชกาล ยังไม่เคยเห็นแม่ทัพบูมาเข้าร่วมการบรรยายมากมายถึงเพียงนี้หวังเวี่ยผู้นี้แม้กุมอำนาจใหญ่เป็นเสนาบดีฝ่ายในแต่มีใจจงรักภักดีทั้งไม่มีความทะเยอทะยานใดถึงแม้ไต้อี้เป็นคนโปรดของมันแต่พอฟังว่าไต้อี้ปกปิดเรื่องที่สุสานฮ่องเต้ผู้ล่วงลับมีน้ำรั่วซึมก็เจ็บปวดใจไม่น้อยกว่าเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ดังนั้นแม้ว่าไต้อี้ถูกส่งตัวเข้าคุกหวังเวี่ยก็ไม่ไต่ถามเพราะเหตุนี้ผู้บัญชาการค่ายตงฉ่างฟ้านถิง ซึ่งมีการคบหากับไต้อี้ก็ไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยพลการเป็นเหตุให้ผู้บัญชาการกรมความมั่นคงแผ่นดินจางซิ่วพลอยไม่กล้าช่วยเหลือหยางหลิงตอนนี้ไต้อี้ออกจากคุกจึงนึกคุมแค้นหวังเวี่ยที่นิ่งเฉยดูได้แต่ว่าหวังเวี่ยมีนิสัยซื่อหาได้สังเกตออกไหมตำหนักเหวินหัว ความจริงเป็นโลกของขุนนางบุญแต่แม่ทัพบูที่มาในวันนี้หาน้อยกว่าขุนนางบุญไม่ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของต้าหมิงดังนั้นทั้งหมดทำตามกฎเช่นตอนประชุมช่วงเช้าตำหนักด้านซ้ายยืนไว้ด้วยขุนนางบุญตำหนักด้านขวายืนไว้ด้วยแม่ทัพบูผู้นำขุนนางบุญคือหลิวเจี้ยนผู้นำแม่ทัพบูแม้เป็นหลิวต้าเซี่ย แต่หยางหลิงที่เป็นเพียงแม่ทัพชานเจี้ยงตัวเล็กๆก็ยืนอยู่แถวหน้าขณะที่แม่ทัพบูที่มีตำแหน่งสูงกว่ามันล้วนยืนอยู่ด้านหน้า ไม่ว่าอย่างไรวันนี้เหล่าแม่ทัพบูสามารถเดินเข้าตำหนักเหวินหัวอย่างผ่าเผย ส่วนวิชาความรู้ของหยางชันเจี้ยงแม่ทัพยศชานเจี้ยงแซ่หยางเหล่าแม่ทัพบูสืบทราบมาว่าแม้แต่อัจฉริยะชนหยางถิงเหอยังกล่าวชมเชยมันไหนเลยต่ำซามได้หยางหลิงกัดฟันยืนหยัดตั้งใจว่าพูดมากมิสู้พูดน้อยหากว่าไม่เข้าใจจะพูดมากเห็นมันสวมหมวกใส่ชุดเกราะยืนหยัดกับที่สีหน้า สงบราวน้ำนิ่งหากว่าเพิ่มหนวดเคราเข้าไปคลับคล้ายเทพเจ้ากวนอูเจิงเต๋อฮ่องเต้เสด็จมาถึงเหล่าขุนนางคุกเข่าสามครั้งโขกศีรษะเก้าคลาราชองครักษ์พกพาดาบ ยกแท่นบรรยายมาถึงหน้าโต๊ะทรงพระอักษรขุนนางสำนักหงหลูซื่ออ่านราชโองการเปิดงานบรรยายจากนั้นหลุนเหวินสูกับหยางถิงเหอยกอ้างว่าปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิงจัดงานบรรยายหน้าพระพักตร์เจ้าชีวิตเพิ่งยึดถือขุนนางเป็นอาจารย์ ศึกษาแก่นแท้ของตำราราชบัณฑิตต่อจากนั้นล่าถอยไปด้านข้างยกพื้นที่ให้กับเหล่าขุนนางทั้งบุญและบูหลังจากนั้นขุนนางสร้างสูกรมช่างแรงงานคนใหม่หยางโซ่สุยออกมายกอ้างถึงสี่ตำราหลักกับห้าคัมภีร์ มันยกร่างถ้อยคำไว้แต่แรกจึงกล่าวอย่างเป็นจังหวะจากคนเหล่าขุนนางบุญล้วนชมเชยไม่ขาดปากแม่ทัพบูกลับอ้าปากหาวเจิงเต๋อฮ่องเต้ก็เบิกพระเนตรค้างถัดมาเป็นปัญญาชนแห่งสิ้นหยางหวังอ้าวคนผู้นี้เคยสอบได้ตำแหน่งบัณฑิตเจียหยวนหุยหยวนและถันหัววิชาความรู้หามีปัญหาไม่ทั้งท่องความเรียงปากูเหวินไม่ขาดสายหยางหลิงกลับรับฟังจนง่วงเหงาขึ้นมาหยางหลิงลอบทอดถอนใจครุ่นคิดขึ้น คนเหล่านี้ยกอ้างบทความศีลธรรมจรรยากระทบถูกสิ่งที่เป็นจริงเพียงเล็กน้อยแต่ปราชญ์เมธีถือกำเนิดเมื่อร้อยพันปีก่อนปัจจุบันโครงสร้างของโลกตลอดจนการกระจายอำนาจเปลี่ยนไป การยกอ้างเอ่ยถึงหามีประโยชน์ไม่ การบรรยายหน้าพระพักตร์ล้วนแต่ไร้สาระหวังอ้าวพอกล่าวจบก็ล่าถอยไปหยางฟางออกมาแทนที่บุตรชายของมันหยางหลินเคยร่วมมือกับหวังจิงหลงให้ร้ายหยางหลิงต่อมาต้าเสวียซื่อทั้งสามทูลขอไมตรีดังนั้นเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ไม่ได้ลงโทษพวกมันแต่ยังรับสั่งตำหนิหยางฟางรอบหนึ่งหยางฟางย่อมไว้วางใจบุตรชายตัวเองอย่าว่าแต่หยางฟางปักใจเชื่อว่าหยางหลิงเป็นขุนนางสอพลอไม่มีความรู้ติดตัวยามนั้นกวาดมองหยางหลิงอย่างเย็นชาแวบหนึ่งกล่าวเสียงกังวานว่าเมื่อครู่ใต้เท้าหยางกับใต้เท้าหวังเอ่ยถึงสี่ตำราหลักกับห้าคัมภีร์ ตลอดจนวิถี ของปราชญ์เมธีตอนนี้เฉินจะขอยกอ้างประวัติศาสตร์บ้าง นับแต่โบราณกาลมาเจ้าชีวิตปกครองแผ่นดินล้วนแต่ใช้จริยากล่อมเกลาทั้งสี่ทิศใช้บุญบูต่างแขนขา ปกครองราษฎรดังนั้นคัดเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถอยู่ห่างไกลคนต่ำช้าจวบจนเป็นเจ้าชีวิตเปลืองปราดส่วนผู้ที่ใกล้ชิดคนต่ำช้าอยู่ห่างจากผู้มีความรู้ความสามารถ ละเลยข้อราชการงานเมืองเป็นเหตุให้คนต่ำช้าคลองเมือง ครั้งกระโนนฮั่นหลิงตี้โปรดปรานขันทีทั้งสิบเหลียงอู่ตี้งมงายในพุทธศาสนาสองหุยจงฮ่องเต้ทรงโปรดถงก้วนกับใช่จริง ห่วงแต่เล่นสนุกสนานเป็นเหตุให้สิ้นชาติควรที่อนุชนรุ่นหลังจะได้สังวร เจ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงสดับถึงตอนนี้ทรงหาวออกมารับสั่งว่า ข้าไม่จัดงานบรรยายพวกท่านร่ำร้องให้จัดงานบรรยาย พอข้าจัดงานบรรยายเพียงเพื่อถกประวัติศาสตร์หรือ